คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนะช่องป๋าปอนนะครับนะ ก็โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมงัวแห่งโชคลาภนะครับนะงัวกระโดดโลดเต้นนะครับมา ก็วันนี้นะครับผมพาทุนมา 1,300 นะครับ ก็ก่อนอื่นนะใครที่รับชมคลิปนี้อยู่อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับมา ขอไปเบร50เลยแล้วกันนะวันนี้ไปแบบดุดุนะครับนะขอแบบดุดุไปเลยนะดุดุนะไม่ใช่ดุนะดุกนะครับดุกดุกดุก ขอยอดสะเดาแล้วก็น้ำปลาหวานด้วยแล้วกัน อร่อยเฉย อ้าวคุณหลอกดาวนี่ว่า เฮ้ย เกินไปเด้วะนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากด้วยนะ อ้าวเรื่อง สวยครับสวย รอดเฉย โอ้โหดูสิ โอ้โหมาเยอะจัดนะแต่ว่ายังได้แค่2ลายเหรอวะเนี่ย ไปกันต่อนะครับ กระโดดโอ้โหหลอกอีกแล้วเฮ้ยได้อยู่นะ แตกนอกอุ่นใจนะครับผมหวานเจี๊ยบ โอ้โหมันยังไม่กระโดดอีกเหรอวะ สวยครับ ถือว่าข้างนอกมาแบบดุเดือดมากนะทุกคนนะ เฮ้ย สวยดิ มาอย่างนี้ก็สวยดิวัยรุ่นเอาเรื่องนะครับ 1,000 อีกแล้วเนาะ เต็มคาราเบลครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะวัยรุ่นเนาะ ขอไปเบียด100เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมาดีมากนะมันมาดีอย่างนี้นะครับต้องรีบกระหยับเบรเลยนะวัยรุ่นมา โอ้โหแม่งมึงอะไรวะเนี่ยหลอกเก่งเหลือเกิน มาดูกันนะครับว่าเบส100นะครับจะทำงานหรือเปล่านะ ว้าวรัวๆแล้ว กระโดดกระโดด ไม่กระโดดสักทีหนึ่ง บักปอบมึงนี่ เอาแล้ว เอาเลยเต็มข้อ สวยไปดี 10,000 <coughs> ก็ไม่รู้สินะครับนะโอ้โหหวานเจี๊ยบ แตกนอกนะครับผม อ่ะอย่าลืมนะใครรับชมมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับก็ ไม่อยากจะไปต่อจริงๆนะวัยรุ่นนะเพราะว่ามันแตกแล้วนะ มันแตกแล้วเราไปต่อเดี๋ยวมันก็จะดูดเอานะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับเนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวัยรุ่น เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายเด้อ